สวัสดีครับผมอ่าผมวันนี้นะฮะเมื่อกี้เจอกันที่ในไลฟ์ของน้องหมูมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์อัปเดตอาการในส่วนของน้องน้ำทิพย์นะครับ และตอนนี้เนี่ยผมมีคุณหมออีกหนึ่งท่านมาแนะนำก็คือคุณหมอเนตตี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมหมอนัตตี้นะครับผม
Hi everyone, uh, you can see me at the live show for the in the pit that we rescued yesterday, and today now we uh, show gonna show you about the Namthip and update about all the things about Namthip that you would like to know, and uh, some of the follower would like to know about the the nan the new the nanny of the Namthip, because we talked about the Mintra first, and then today we're gonna introduce you about the new one that is มาลัยทอง คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ของน้ำทิพย์แม่รับเนี่ยของเขาจะมีลักษณะแม่รับหลาย ๆ ตัว ในในโขลงช้างเนี่ยเขาจะเลือกกันเอง ว่าตัวไหนเนี่ยที่เหมาะสมกับตัวเขานะฮะ
อ๋อ ครับ
คุณคิดว่า เป็นยังไงบ้างณตอนนี้
ณตอนนี้นะครับก็จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของ น้องน้ำทิพย์นะครับกับแม่แม่รับใช่ไหมครับแม่รับกับของเขาก็คือ
ใช่ครับแม่รับ
อ่า
ตอนแรกเนี่ยเราให้แม่รับของเขาคือคุณมินตราเรียกว่าคุณมินตราก่อน
คุณมินตราคุณมินตรา
ทีนี้เนี่ยเราพบว่าหลังจากที่คุณมินตรามาทำความรู้จักกับน้ำทิพย์แล้วสักครู่แล้วเนี่ยได้สักระยะหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่ามีแม่รับท่านใหม่เข้ามา
อ่า
แม่รับท่านใหม่ชื่อคุณมาลัยทอง
คุณมาลัยทอง
อ่าทีนี้เนี่ยน้ำทิพย์แสดงอาการที่รักมากๆมาก
ครับ
lover มากกว่าคุณมินตราอีกนะฮะเดี๋ยวทีนี้เราจะเล่าประวัติว่าคุณมาลัยทองคือใคร
ครับ
เดี๋ยวอาจจะต้องเรียนเชิญผู้ก่อตั้งของเรานะครับคุณแสงเดือนเชลเลอร์มาอธิบายว่า
ครับผม
คุณน้องที่ชื่อน้องมาลัยทองเนี่ยคือใครนะฮะ
น้องมาลัยทอง
สวัสดีค่ะก็ตอนนี้ถ้าทุกคนจะเห็นนะคะว่าเราอยู่ใกล้ น้ำทิพย์มากๆเมื่อก่อนนี้เวลาเราจะไลฟ์น้ำทิพย์นะคะคุณหมอจะต้องวิ่งกันหาทางวิ่งกันต้องไปอยู่ที่เกาะกำบังใช่ไหมคะแต่วันนี้ก็ไม่ต้องเลยเราอยู่เราอยู่ใกล้ๆมากเลยนะคะก็ แนะนำมาลัยทองมาสามสามวันแล้วแล้วก็มาลัยทองก็ไม่ยอมวันนี้น่าจะ เป็นคืนแรกที่น้องจะนอนกับน้ำทิพย์แม่มาลัยทองจะนอนเฝ้าน้องน้ำทิพย์นะเพราะว่าแกไม่ยอมจากค่ะแล้วก็น้ำทิพย์รักมาลัยทองมากค่ะรักรักมากกว่ามินตาเพราะว่ามาลัยทองเป็นช้างอาวุโสถึงไม่อาวุโสที่สุดการแบ่งชนชั้นของช้างอ่ะจะจะมีเขาจะมีพี่เลี้ยงอันดับหนึ่งพี่เลี้ยงอันดับสองพี่เลี้ยงอันดับสามเนี่ยที่จริงเราก็กะว่ามาลัยทองจะต้องเป็นพี่เลี้ยง มินตาจะต้องเป็นพี่เลี้ยงอันดับหนึ่งเพราะมินตาเป็นช้างที่สุภาพที่สุดแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าน้องน้ำทิพย์จะรักมาลัยทองพูดกับมาลัยทองทุกวันพูดในหลายๆเสียงด้วยนะคะ มาลัยทองเป็นใครนะคะมาลัยทองเนี่ย ซึ่งเราจะเอา แนะ ก่อนหน้านั้นจะ คิดนิดหนึ่ง Uh, to everyone is we have uh, Malai Thong, one of the friend of Minta now, uh, come to join uh, with Namthip family, and we are stay very close to them. And Namthip is totally change her behavior. She less aggressive and she not angry. She's totally calm and relaxed and accept the hurt. And when we have uh, introduced Minta to her, we think that it's very important that we have to introduce, start to introduce the next one, one by one, step by step. So uh, we introduce Pornsawan, and then this one is Malai Thong. But suddenly when we introduce Malai Thong, she fall in love with Malai Thong and accept her as a real mother. And Malai Thong very calm down, and she really love and touch, and she don't want to leave to go back to her shelter. Even friend call her, and this is this is good. Like she already admit that she adopt Namthip completely to be her daughter, and Namthip uh, completely feel secure and more relaxed. And I think everyone know that Malai Thong is one of the landmine victim. She injury in her leg, in the right back foot, where she get uh, injury by uh, by landmine during she worked for the uh, for the logging along Thailand and Myanmar border. And we still treatment her and use laser to help her uh, continually. And she, but her heart, her mind is really gentle. She might not gentle like a Minta, but she, when she accept Namthip, which is we quite surprised. She quite protection Minta, and she love Minta. She don't want Minta uh, to lose Minta to any other friend. But to compare that Pornsawan even more protection, but she opened her heart to accept Namthip, which is which is beautiful, and we are now uh, completely very happy and feel relaxed with with uh, Minta ค่ะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมาลัยทองเป็นใครวันนี้น้ำทิพย์ยอมรับมาลัยทองแล้วมาลัยทองก็ไม่ได้รับน้ำทิพย์ เป็นเหมือน ลูกบุญธรรมรับเหมือนลูกจริงๆนะคะเราก็มีความอดทนอย่างสูงเพราะอายุแก่มากกว่ามินตราเราเราแนะนำมินตราแล้วนะคะเราก็พยายามที่จะ พยายามที่จะ ที่จะให้เขานะคะได้ ได้รู้จักกันแต่ปรากฏว่าน้ำทิพย์นะคะเขาจะรักมาลัยทองมากเพราะมาลัยทองมีความอดทนกับน้ำทิพย์มากเลยแล้วน้ำทิพย์อ่ะก็จะรู้สึกว่ามาลัยมาลัยทองเหมือนแม่นะคะมาลัยทองเป็นช้างที่โดนกับที่โดนระเบิดนะคะขาจะพิการข้าง ขาขวาหลังนะคะจะพิการแล้วก็ จริงๆแล้วมาลัยทองก็จะห่วง มินตราแต่วันนี้ปรากฏว่าพอมาอยู่กับน้ำทิพย์มาลัยทองไม่อยากจากน้ำทิพย์ ก็วันนี้คงจะเป็นวันแรกที่ต้องนอนเฝ้าให้เขานอนเฝ้ากันแล้วมีควานอยู่ด้วยนะคะ ก็คงเป็นวันแรกที่ น้ำทิพย์จะมีแม่มายืนเฝ้าเขาในเวลานอนหลับ ก็ถ้าเกิดมาลัยทองอยู่ตรงนี้ มินตราก็สามารถอยู่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าแต่ช้างที่จะเรียกหามินตราก็จะเป็นพรสวรรค์นะคะกับแม่กระแตก็คอยดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียกมินตราก็ต้องอาจจะต้องกลับไปแต่มาลัยทองไม่เป็นไรค่ะเขาสามารถอยู่ดูแลน้องน้ำทิพย์อาจจะเป็นคืนแรกที่น้องน้ำทิพย์มีแม่นอนเฝ้านะคะ มาลัยทองคือตัวที่อยู่ ทางซ้ายมือเรานะคะแล้วก็ หูแหว่งนะคะเป็นช้างลากไม้มาก่อนแล้วก็โดนบาดเจ็บจากโดนกับระเบิดนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในห้าช้างที่เรามีอยู่ที่นี่ที่ที่บาดเจ็บจากกับระเบิดนะคะ ก็ตอนนี้เห็นเห็นไหมคะว่าน้องน้ำทิพย์สีแดงเริ่มสีแดงแล้วเริ่มกลมกลืน กับแม่แม่แล้วนะคะ Uh, this is uh, I just explained that tonight Malai Thong maybe uh, will stay. We depend up to her because later Kate and uh, Pornsawan will cry, will cry for uh, uh, for Minta. She might leave uh, to go back to stay with them, but Malai Thong, uh, she won't leave. She will stay here, and will be the first night that Namthip will stay with her adopt adopt nanny. But Malai Thong, the way that she she taking care of Namthip, really patient, more patient than Mintra. And she, uh, whatever Namthip disturb her or annoy her, Namthip sometimes touch her leg quite a lot, touch her tail quite a lot, a lot. She don't kick. She will she will allow Namthip to do. Minta sometimes she will kick Namthip if Namthip annoy her. And but she discipline and she teach Namthip like uh, quite a lot to discipline her. So this, this is uh, I just would like to update to you that is uh, finally that is she will uh, she almost win the heart of uh, now is half of the herd. Uh, we we hopefully that is we will let her out soon after we get uh, over half, like a sixty percent of the herd except her. Then Namthip will go out and will walk to the field and play the mud bath and can swim in the river. So this is the update today. ก็ตอนนี้เราก็ พา แม่รับนะครับพี่เลี้ยงมารู้จักกับน้ำทิพย์ เมื่อเราได้เอามาเกินครึ่งโขงแล้วนะคะเราก็จะเอาช้างที่ตัวที่ ตัวที่ดุที่สุดนะคะมารู้จักกับน้ำทิพย์เพราะว่าอย่างน้อยตอนนี้น้ำทิพย์ก็จะมี พี่เลี้ยงนะคะคอยปกป้องแล้วหลังจากนั้นเราจะทิพย์ออกสู่ แล้วก็ไปว่ายน้ำจากข้างนอกไม่จำเป็นต้องว่าย ว่ายน้ำใน ในสระว่ายน้ำอีกแล้วนะ แม่ ทองก็เป็นช้างที่อดทนมากไม่ว่าน้ำทิพย์จะจับเท้าที่บาดเจ็บของเธอกี่ครั้ง น้ำทิพย์จะหมกมุ่นอยู่กับหางนะคะก็คือ หางมาลัยทองหางมินตราน้ำทิพย์จะจับตลอด เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้มีหางแล้วพอเวลาจับมินตราก็จะหงุดหงิดหลายครั้งเพราะมินตราก็ยังเป็นช้างสาวอยู่นะคะมินตราก็บางครั้งก็จะเตะน้องนะคะเพื่อเป็นการสั่งสอนแต่ไม่ไม่ทำไม่ทำรุนแรงเขาจะจะเตะบ้างจะใช้งวงฟาดไปบางครั้งนี่ค่ะจะจะสังเกตเห็นไหมคะว่า เขาก็จะจับโน่นจับนี่เอางวงล้วงโน่นล้วงนี่แล้วมาลัยทองอดทนมากค่ะไม่ทำอะไรแต่ณสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้น้ำทิพย์จะพูดตลอดค่ะจะพูดพูดพูดกับ กับแม่รับของเขาแล้วก็ พูดยังไม่พอนะคะก็จะออกเสียงแปลกๆมาด้วยนะคะทุกแล้วก็เนี่ยค่ะก็จะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำทิพย์เขาจะมีพฤติกรรมคืออ้อนแม่นะคะแล้วก็จะพยายามบอกกับกับแม่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะเขาแค่อยากจับ น้องน่ารักมากตอนนี้ น้องไม่ดุแล้วนะคะ พวกเรานะยืนใกล้ๆน้องนั่งใกล้ๆน้องได้เมื่อก่อนนี้เวลาเราจะมาไลฟ์น้ำทิพย์เราต้องอยู่ไกลๆแล้วก็เตรียมวิ่งหนีกันหมดตอนนี้คุณหมอทุกคนก็อยู่ใกล้ที่สุดนะคะก็นี่เป็นอัปเดตวันนี้เดี๋ยวคุณหมอ ก็เรามีคุณหมอนะคะคุณหมอนัตตี้กับคุณหมอแทนซึ่งก็จะมาไลฟ์ให้ฟังบ่อยๆนะคะแม่เล็กอาจจะไม่ได้มาบ่อยมากตอนนี้ก็มอบให้คนรุ่นใหม่คุณหมอนะคะมาแล้วก็บางบาง บางอย่างก็แม่เล็กจะมาเสริมให้ในกรณีของประวัติช้างว่าแม่เล็กขึ้นขึ้นช้างขึ้นรถช้างทุกครั้งแล้วก็ไปช่วยเหลือทุกครั้งสังเกตนะคะน้องพูดนะพูดมากพูดพูดน่ารักมากนะพูดตลอดตอนกลางคืนก็พูดแล้วเสียงมาแปลกๆนะคะมีเสียงมีเสียงหลายเสียงแล้วก็บางครั้งเสียงออกมาเหมือนเสียงคนนะคะก็ แล้วเวลาตื่นเต้นน้องจะคุยกับกับแม่รับทั้งคู่น่ารักมากแล้วก็เวลาพรสวรรค์มาน้องก็จะพูดอีกเสียงหนึ่งค่ะก็ ตอนนี้ก็เราจะจะปล่อยทุกคนได้ฟังเสียงน้องก่อนนะคะดูพฤติกรรมของช้างจับตาไปแล้วเดี๋ยวสักครู่คุณหมอสองคุณหมอนะคะก็จะมา ท่านมีคำถามอะไรนะคะถามเข้าไปใน ในคอมเมนต์เดี๋ยวคุณหมอจะตอบนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ถามว่ามาจาก same herd หรือเปล่าบอกใช่มาลัยทองกับมาลัยทองกับมินตรามามาจาก โขลงเดียวกันในคำถาม They are the same herd.
มีคำถามเข้ามานะครับว่ามินตรากับมาลัยทองมาจากโขลงเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคือใช่นะครับ uh, we have one question that uh, Mintra and มาลัยทอง they are still in the same herd. Yes, they are in the, still in the same herd.
If you have any question, you can uh, type in the comments below on on the live stream, and then we will answer you all the questions.
ถ้าสำสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเราก็จะคัดเลือกคำถามขึ้นมา เพื่อที่จะทำการตอบให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ
อัปเดตอาการในส่วนของร่างกายของน้องนิดนึง ตอนนี้น้องเขาอายุผ่านมาอยู่ที่กับเราได้ หนึ่ง เดือนกับอีก สอง สัปดาห์แล้วก็คือเดือนครึ่งนะครับ พฤติกรรมต่างๆ คือเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากๆ อย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดก็คือการพักขาของเขาไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีความเจ็บปวดแล้ว ข้อที่ สอง ก็คือสภาพร่างกายขึ้นมา body condition score ผมแจ้งว่าในครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สาม แล้ว
Uh, so Doctor Tan said that uh, Min, uh, Namthip has stayed at E N P for like one uh,
Around one and a half month.
around one and a half month already, and uh, the health condition of Namthip is changed quite a lot about like her behavior, like she's uh, don't have any lameness anymore and have like the body condition score is increasing.
Yes, the body condition score increasing from two, uh, because uh, all overall for we have the scaling for mm-hmm. one, two, three, four, five. The five is maximum, maximum. But the first time that the Namthip came here, uh, she has the body condition score around two. But now the body condition score she has improved uh, around three. It's the normal, uh, normal size and normal score for the uh, an elephant. And we can the first time that we put it, that we spotted in the the shoulder area, the ribs area, and the hip area, and also in the spine area that is not fulfilled with the muscle. But today is the fulfilled with the muscle and completely.
อ๋อ ก็คือตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีลักษณะของ body condition score นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับในครั้งแรกที่น้องทิพน้องน้ำทิพย์มาเนี่ยครับก็จะเป็น body condition score อยู่ที่ประมาณสองนะครับจากห้าเนาะทีเนี้ยตอนเนี้ยสกอร์ทั้งหมดนะครับขึ้นมาเป็นประมาณสามแล้วนะครับก็คือในครั้งแรกที่มาเนี่ย body condition score สองนี่ก็เราก็จะเห็นเป็นปุ่มปุ่มกระดูกนะครับของน้องที่บริเวณสะโพก หรือว่าในส่วนของสันหลังเลยนะครับแต่ว่าพอขึ้นมาเป็นในส่วนของระดับที่สามเต็มห้าแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระดับทั่วไปเป็นระดับปกติของน้องช้างทั่วไปนะครับ Body Condition Score สามารถใช้ในน้องหมาน้องแมวได้นะครับส่วนใหญ่ก็ normal line นะครับก็จะอยู่ที่สามเนาะอันนี้ก็คือตัวกระปุ่มกระดูกเนี่ยก็จะเติมเต็มขึ้นมาแล้วครับผม
สังเกตว่าตอนนี้น้องจะมีความสุขมากๆกับการเห็นไหมก็คือน้องเขาจะพยายามใช้งวงของเขาจับแล้วก็สัมผัสในตัวของแม่มาลัยทองมากขึ้น นั่นก็คือเขารู้สึกรักกับแม่มาลัยทองมากๆ
Uh, so Doctor Tan said that uh, Namthip is um, like to be use her
Proboscis.
uh, proboscis to touch the Malai Thong, like in the leg, in the um, tail, that um, show that uh, Namthip is have a love with Malai Thong very much.
อือฮึตอนนี้น้องสามารถลงน้ำหนักได้ตามปกติแล้ว ความเจ็บปวดไม่มีแล้วนะฮะ หลังจากที่เราทำการรักษาและให้ยาวิตามินบำรุงต่างๆ นานา After a month ago that we gave the all very a, a lot of the supplemented vitamins and uh, uh, it's like a fruit and the food food for the, the an, an elephant, and she loved and enjoyable a lot for the for the thing that we gave and
หนักเพิ่มเพิ่มประมาณร้อยกว่า
เพิ่มประมาณหนึ่งร้อย One of the comments มีคำถามเข้ามาว่า
จะได้ว่า
ตอนนี้น้องน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่แล้วจากวันแรก ๆ เพิ่มประมาณกี่กิโลนะฮะ
ครับ
น่าจะโดยประมาณเนี่ยราวๆคร่าวๆเมื่อชั่งเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันก่อน อยู่เพิ่มมาประมาณอีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลมันคร่าวๆนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะทำการ recheck วันถัดๆไปว่าจริง ๆ แล้ว exact จริงเนี่ยน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่
สามารถเกิดขึ้นได้ปกติ
Uh, have a uh, how many weight that Namthip gained, like from first came to E N P to uh, present time? Um, Namthip um, have a weight
That waiting.
have wedding around uh, one or two days ago, and the weight is um, increasing for
Is around one hundred.
around one hundred to one hundred fifty
Yeah, but
kilograms.
yeah.
But um, we will go uh, let Namshik, Namthip check again, maybe tomorrow.
Yeah. Yeah, yeah, maybe tomorrow to what exactly the the weight that she has. And one more question that she asked about the the tail that she uh, her tail that's what cut and shorter than the normal. Is it can be reproduced or can be something production or things สามารถที่จะหางเพิ่มขึ้นได้ไหม
ครับ อ่า จริงๆแล้ว
หางที่ถูกตัดไป
อ่า โดย โดย โดยตาม
แป๊บนึงฮะคำถามภาษาไทยก็คือเมื่อกี้มี
ครับผม อ๋อ
ในคอมมีคำมีคำถามในในช่องคำถามเข้ามาว่าหางของน้องเขาที่ถูกตัดไปเนี่ยจะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ไหมหรือทำขึ้นมาได้ไหมคำตอบคือ
ครับ อ่า คำตอบก็คือจริงๆแล้วหางของน้องช้างนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการขาดหรือแหว่งไป ก็จะไม่สามารถที่จะงอกเพิ่มให้ยาวกลับมาเท่าเดิมได้ แต่ว่าทีนี้ก็จะมีบาดแผลนะครับ ก็จะสามารถค่อยๆรักษาตัวเองจนหายได้นะครับผม
Elephant language เวลาช้างพูดที่แตกต่างกันอะเหมือนจะถามคุณแม่เล็กหมอไปถามแม่เล็กได้ ว่าเวลาออกเสียงต่างๆกันอะ meaning ต่างกันใช่ไหม เวลาช้างสื่อสารไม่ผิด
อ่า so
มีคำถามจากทางด้านใน inbox แล้วก็กล่องข้อความนะครับ
Inbox
ถามว่าเวลาช้างออกเสียงขึ้นมาเนี่ย แต่ละเสียงที่ออกไปมีความหมายหรือว่าภาษาที่แตกต่างกันใช่ไหม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนักพฤติกรรมศาสตร์ก็คือคุณแม่เล็กแสงเดือนชัยเลิศนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นคำตอบให้
ครับผม ครับ um in English um one question about um, the sound of elephant that when elephant uh, produce sound is different between like this sound and this sound that we have like um, professional about uh, elephant behavior uh, คุณแสงเดือนชัยเลิศ will answer this question.
Hi, hello. So they said that is, uh, no, I'm not an expert, but I, I stay with them for, uh, for long time, and this is what is uh, the sound and behavior that is she tried to greet Malai Thong. It's all the time that is from Namthip. I, I also uh, every day I came here to learn about her and try to learn her sound. She's have the uh, she have quite very unique sound, and sometimes when she speak, she speak a word of a human, which is uh, I'm not sure that is she remember she get some word from uh, get by training or she pick up when she was young because she raised with the human. Sometimes that is uh, when Mintra try to turn to her, she will she will speak like a, it's from my understanding, please don't hurt me. <laughs> And this is what is uh, what is I heard. I heard she really aware of aware of how she stay, and for Malai Thong she never show any aggressive. You can see that now. You can see the way that she very close to Malai Thong, and she she really uh, have uh, touched her, put her head like the baby, put that against Malai Thong. For Minta, she she not close like this. Even we introduced Minta first because we believe that Minta is it's more more uh, more young younger and more gentle. But finally that we found that someone will accept and adopt her uh, as the mother. So ค่ะก็มีคนถามว่าเข้าใจที่ที่ช้างพูดไหมนะคะ ก็น้องน้ำทิพย์เพิ่งมาอยู่นะคะ ก็เราพยายามจะทำความเข้าใจแต่จากการสังเกตอาการนะคะ น้องน้ำทิพย์จะมีคำพูดที่ ภาษาพูดบางครั้งหลุดมาเหมือนคนภาษาคนไม่แน่ใจว่าตอนที่อยู่กับคุณลุงคุณลุงสอนน้องหรือเปล่าหรือว่าน้องจำคำพูดจากคุณลุงมานะคะมันเป็นคำบางทียืนฟังอยู่ก็ตกใจสะดุ้งเลยนึกว่าใครพูดกับเราเพราะว่าปกติแล้วจะแอบมาทุกวันมาแอบสังเกตพฤติกรรมน้องแล้วก็มาดูน้องว่าน้องอ่ามีพฤติกรรมยังไงบางทีคำพูดของน้องเขาหลุดเข้ามาเนี่ย เราตกใจเลยค่ะอย่างเช่นมาอยู่กับตอนอยู่กับมินตาเหมือนน้องพูดบอกว่าโอ๊ย อย่าเหมือนกับบอกว่าอย่าทำอย่าทำน้องอะไรเงี้ยคือมินตาไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่แค่มินตาหันมาปุ๊บเนี่ยน้องจะหลุด หลุดพูดออกมาเป็นภาษาเหมือนภาษาคนนะคะ ซึ่งบางครั้งก็ตกใจเหมือนเหมือนผีหลอกเลยค่ะแล้วก็เราก็เลยน่าสนใจมากนะคะสำหรับน้ำทิพย์นี่เป็นเป็นช้างที่น่าสนใจ ว่าน้อง พูดได้จากการฝึกหรือว่าน้องพูดเพราะน้องอยู่กับมนุษย์มานาน ก็น้องจะมีการพูดนะคะอ้อน จะมีอาการของการแสดงออกเวลาตกใจก็จะอีกเสียงหนึ่งแล้วก็ เวลาอยู่กับ ช้างเหมือนกันนะก็จะแสดงออกมาหลายเสียงมากเลยนะก็ตอนนี้ทางเราเองก็ กำลังติดติดตามพฤติกรรมนี้อยู่นะคะแล้วก็ ทำการบันทึกนะคะบันทึกตลอดเรคคอร์ดตลอดเวลานะคะเพื่อ จะสังเกตพฤติกรรมน้องว่าน้องพูดสิ่งนี้ออกมามีอะไรแต่บางครั้งจะเห็นไหมคะว่าอยู่เฉยๆเนี่ย บางทีน้องก็จะตั้งคำถามเอาหน้ามาซบกับ แม่มาลัยทอง ก็ไม่เรายังน้องยังไม่มีพฤติกรรมนี้กับมินตรา หรือว่าพรสวรรค์หรือไหมไทยยังค่ะแต่น้องจะทำกับมาลัยทองค่ะ ก็เราก็ดีใจนะคะหวังว่าวันหนึ่ง แม่มินตาอาจจะเป็นแม่รับอันดับอันดับสองแม่มาลัยทองก็ขยับขึ้นมาเป็นแม่รับอันดับหนึ่ง ก็ต้องอยู่ที่น้องน้ำทิพย์เป็นคนเลือกเลยค่ะเราไม่สามารถไปบอกเธอได้นะคะว่าเธอจะเลือกใครก็ให้น้องน้ำทิพย์เป็นคนเลือกเองนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม เรื่องราวน้องน้ำทิพย์นะคะเดี๋ยวเราจะ นำเสนอมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราหวังว่าวันหนึ่งคงเร็วๆนี้นะคะเมื่อน้องได้แม่รับที่สามารถปกป้องน้องได้แล้วเราจะเอาน้องออกไปอยู่ข้างนอกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็ได้ทราบตามที่คุณแสงเดือนได้แจ้งให้ทราบนะครับเกี่ยวกับลักษณะของแม่รับแล้วก็เสียงที่ได้พูดถึงนะครับยังไงก็แล้วแต่วันนี้เราก็จะขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้
ครับผม
นะครับสำหรับที่ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดตามได้เราทางช่องทาง Facebook นะครับ
ครับ
Save Elephant Foundation นะครับทางด้าน YouTube Elephant News นะครับ TikTok แล้วก็ Instagram นะครับแล้วก็หากท่านไหนที่สนใจที่จะ support แล้วก็ช่วยเหลือในส่วนของทั้งช้างสุนัขแมวหรือแม้แต่น้องน้องหมูที่เราช่วยมาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด สอง แปด ห้า ห้า ครับ
ครับผมอ่า um, you can follow us on TikTok,
F- Facebook.
ah, uh, Facebook, Facebook first.
Uh, in the name of Save Elephant Foundation.
Save Elephant Foundation and um, Eleflix,
Elephant, Elephant News on YouTube,
Elephant Elephant News on YouTube,
TikTok, and uh, Instagram.
uh, TikTok, Instagram.
Yeah, and if uh, someone if you like to support us or sponsor us, you can call me at uh, you can call us at the you can call us at the zero five three uh two seven two eight five five.
Support. Eight five five.
Okay, for today, thank you very much.
Thank you very much.
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ